สวัสดีครับ Chun Garage Live นะครับวันพุธนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวพาดูคันแรกเลย นี่ คันแรกเป็น BM E90 นะครับพวกชิ้นส่วนพ่นหมดแล้ว ตัวรถอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นเปลี่ยนสีจากสีบรอนซ์ เป็นสี A51 นะครับเป็นสีน้ำเงิน M3 ก็พ่นเรียบร้อยแล้วรอประกอบนะครับก็ เดี๋ยวไปดูตัวรถนี่ ตัวรถกำลังประกอบ ก็ step เปลี่ยนสีนี่เราพ่นอย่างนี้เลยนะ พ่นให้หมดนะครับห้องเครื่องเนี่ยตรงไหนที่เราพ่นถึงเราพ่นหมดเลย นะครับซอกประตูนะครับซอกกระจก ซอกกระจกซอกประตู นะครับฝากระโปรงพ่นนอกในนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ด้านหลัง นะส่วนที่มองเห็นเนี่ยเราก็จะพ่นให้เห็นไหมฮะ ส่วนที่มองเห็นเนี่ยเปลี่ยนสีนะด้านหลังด้วย นะครับก็ถ้า step เปลี่ยนสีเนี่ยเรารื้ออย่างนี้เลยนะครับด้านหลังจะเปลี่ยนสีด้วย นะครับ ตามซอกตามมุมเนี่ยเปลี่ยนหมด นะก็ให้ดูกันอันนี้เป็นเปลี่ยนสี E90 นะครับจากสีบรอนซ์เป็นสีน้ำเงิน A51 นะครับก็เดี๋ยวรอประกอบขัดสีก็เสร็จแล้ว นะครับ 2002 นะครับก็ ยกให้ดูหน่อยก่อนพี่ ยกให้ดูหน่อย โครงด้านล่างเนี่ยมันเบี้ยวมานะครับ ตั้งศูนย์ไงก็ตั้งไม่ได้มัน ด้านขวาเนี่ย มันยาวกว่าด้านซ้ายประมาณเกือบ2 เซนเลย นะครับเราก็เมื่อกี้เราดึงตัวถังไปแล้ว นะครับเราดึงตัวถังกลับมาปุ๊บให้มันเท่ากันสองข้าง นะครับตอนนี้ก็ไล่ป่าผุ ตัวแชสซีเนี่ยผุหมดเลย เนี่ยมาดูกล้องตามมานะครับเนี่ยแชสซีเนี่ย ผุหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมผุหมดเลยเห็นรอยผุปะ เนี่ยผุหมดเลย ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ตรงนี้ช่วงนี้ก็ตัดเปลี่ยนเลยแล้วเดี๋ยวตีตรงนี้ลงมาปั้ง นะครับแปะนี่เข้าไป ก็ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพ่นสี ก็ทำช่วงล่างต่อลูกค้ามาให้เราทำไปตั้งช่วงล่างมาตั้งไงก็ไม่ได้มานั่งเรามาวัดฝั่งนี้ยาวกว่าเกือบ2 เซนเลยฝั่งนี้สั้น มันเบี้ยวแปลว่าหัวมันเบี้ยวมาทางนี้อย่างนี้ ก็ เอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้รถคุณโอม นะครับ ต่อกัน <coughs> Porsche 944 นะครับไล่ประกอบอยู่ครับพ่นหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันมาดูนะครับสเต็ปเปลี่ยนสีเนี่ยห้องเครื่องเราก็จัดการพ่นหมด นะครับพ่นหมดเลย นะครับกำลังไล่ประกอบ แล้วก็ขัดสีก็เสร็จแล้วนะครับ Land Cruiser มาเก็บสีด้านหลังกระแทกมาเรียบร้อยแล้วกำลังรอแห้งนะครับนี่ ก็เก็บสีแล้ว ตอนแรกตรงเนี้ยบุบมา ช่วงเนี้ยบุบมา เหมือนกระแทกมานะครับก็เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสีก็เหมือน 100% เดี๋ยวเรารอแห้งสนิทแล้วก็ขัดสีแล้วก็ส่งลูกค้าละ Volvo 850 T5 แต่ง T5R นะครับ สภาพเนียนๆกิ๊บกิ๊บสนใจบอกได้เลยนะราคาพิเศษนะ คันนี้บอกเลยภายในสวยกิ๊บนะครับ เครื่องเดิม 2003 เทอร์โบ วิ่งมันมาก280 ม้าต้องมีนะครับ พราโด เจสัน เสร็จแล้วรอทำภายใน นะครับรอทำภายใน อันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะ เข้ามาดู นะครับเปลี่ยนสีทำภายใน เบาะทำเรียบร้อยแล้วแผงประตูเรียบร้อยเบาะเมื่อกี้อยู่ข้างในลืมให้ดู แต่เรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนสีนะรถเดิมเป็นสีเขียว อันนี้เปลี่ยนเป็นสี Toyota สี E9 นะครับเป็นสีของ Land Cruiser นะครับก็สวยนะสีนี้ดูแบบ ซาฟารีซาฟารีดี นะครับใส่ล้อดินสีขาว5วงแล้วเรียบร้อยละเปลี่ยนล้อปุ๊บสวยเลยอ่ะดูดิล้อดิน ล้อดินยางโยโกใหม่เอี่ยม ล้อไม่ใช่4วงนะ5วงมีล้อหลังด้วย นะครับล้อหลังเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยน ชุดไฟหน้าเอ้ย ชุดกันชนหลังกันชนหน้า ชุดหน้าตากลมนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ทำกันชนเหล็ก ทำกันชนเหล็ก นะครับ E46 ขายนะครับ 330i แท้ Fully Restore รถผมใช้เอง 400,000 กว่าบาทติดต่อได้เลย <coughs> คันนี้ก็ช่วงสั้นนะครับ เข้ามาตัดโป่งเก็บงานเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอคิวหน่อย ฟิกาโลเก็บสี นะครับนี่รถผมใช้เอง ขายเหมือนกัน นะครับล้านกว่าบาทมาคุยกัน เก็บเนียนกิฟ ทำเครื่องช่วงล่างไป 70,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้มาไล่เก็บสีละ ภายในสวยกิฟเปิดให้ดู ดูภายใน สวยกิฟ หลังคาเปลี่ยนใหม่ไม่มีรั่วเลยนะครับ สวยๆ ช่วงล่างหลังคาเนี่ยฟิกาโร่เนี่ยผุทุกคันช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงรับรางน้ำฝนนะครับ มันจะลงมาผุตรงเนี้ยกับด้านในผุทุกคันผมบอกเลยทำไป2คันแล้ว ตรงเนี้ยผุหมด คันนี้ไม่มีผุเลย นะครับสภาพเนียนๆอุปกรณ์ครบ Fully Restore ป้ายเปอร์อยู่ครบ นะครับยางปี 21
ชอบ E4633 05
ชอบเข้ามาเลยครับ 400,000 กว่าบาท ทำสีรอบคันเครื่องช่วงล่างเครื่องเปลี่ยน short block E46 นะ ส่องหน่อย <coughs> E46 นะผมอธิบายให้ฟังเต็มๆก็ได้ เครื่องเปลี่ยน short block วิ่งมา 40,000 โล short block ใหม่ๆเลย เท่ากับคันนี้วิ่ง 40,000 โล 40,000 กว่าโลนะครับ อุปกรณ์รอบเครื่องเปลี่ยนหมดแผงหม้อน้ำ แผงคอยร้อน ปั๊มเบรกปั๊มลมรอบเครื่องเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยแอร์ทำใหม่หมดคอมเพรสเซอร์ทำใหม่ ช่วงล่างแน่นปักทำใหม่หมด ล้อยาง ใหม่เลยยางปีที่แล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาภายในสวยกิฟไม่มีแตกหักเลยรถผมใช้เองติดฟิล์ม Vision Protect อย่างดี ผมบอกโคตรคุ้มคุณซื้อรถ standard 300,000 กว่าแล้วยังไม่ได้ทำนี่เราทำให้จบๆไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดง ฟิกาโร่ก็เก็บงานอยู่ นะครับ เต่าลอกสีอยู่ นะครับ อันนี้เต่าก็ไล่ลอกสี นะครับไล่ลอกสี เดี๋ยวลอกเสร็จก็ปะผุแล้วก็ทำสีละ นะครับ ก็ลอกหรืออย่างนี้เลย ทำใหม่เปลี่ยนสีเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเหลือง Yukon Yellow เดี๋ยวจัดให้นะครับสวยๆแน่นอนนี่ลอกอยู่ ของเดิมก็หมดอายุแล้วนะครับลอกมัน ทำมาหลายรอบแล้วมีโป๊แดงมีอะไรมาด้วยมีผุด้วย นี่ชิ้นส่วนก็ไล่ลอกอยู่ ล้อรับทำนะ ล้อ นะครับตอนนี้ล้อแลนด์ครูเซอร์ส่งมาให้เราทำก็เดี๋ยวจัดให้ พวกชิ้นส่วนพลาสติกพวกนี้เราก็ทำหมด นะครับเนี่ยชิ้นส่วน อันนี้ชิ้นส่วน BME 90 เวลาทำสีกับเราเนี่ยเราไล่พ่นให้หมดเลย นะครับ เนี่ยดูพ่นให้หมดเลยชิ้นส่วนที่ไหนพ่นได้เราพ่นให้หมดนะครับ พ่นหมดเลยทุกชิ้น นะครับคืองานเราละเอียดเราบอกเลยนะครับคือบางคนมาถามอาบน้ำเท่าไหร่ผมบอก 5-6 หมื่นบอกโคตรแพงเลย ผมบอกว่าคุณไปทำที่อื่นไม่เป็นไรนะครับที่อื่น 2-3 หมื่นมีแต่เขาไม่ได้ละเอียดอย่างเราเขาไม่ได้ใช้สีที่ดีที่สุดอย่างเราแลกเกอร์เราเนี่ยชุดหนึ่ง 4-5 พันบาท กับคุณเอาแลกเกอร์ชุดละ700-800 900เอาไหม สีผมลิตรละ 1,800 นะครับ บางอู่เนี่ยสีเบอร์ลิตรละ300 400สีชงเอานะครับเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง ก็แลกกันด้วยตามนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณมีงบ 3-4 หมื่น นะครับก็ต้องอย่างนั้นแต่ของผมเนี่ยคุณดูดิชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยผมพ่นให้หมด แม้กระทั่งก่อนประกอบเนี่ยน็อตนะครับผมล้างชุบให้หมดทุกตัว นะก็ไม่รู้เหมือนกันใครว่าแพงก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ทำไงต้นทุนผมมาก็เกินแล้ว 30,000นะครับบอกให้ ก็ ให้ดูกันอย่างเงี้ยนะครับว่าเรียวๆเลย พ่นแม้กระทั่งก้านใบปัดน้ำฝนเนี่ยมาดูนี่ <coughs> เนี่ยก้านใบปัดน้ำฝนเรายังพ่นให้เลย เนี่ย อันนี้ตัวรองกับตัวรองฝากระโปรงพ่นให้ พ่นทุกชิ้นจริงๆหรือแม่งหมด นะครับเราก็ไม่รู้ทำไงเนี่ยเราพ่นให้อย่างเงี้ยคุณก็เห็นงานของเราเป็นแบบเนี้ยนะครับแล้วงานที่ได้ออกไปก็คือ 100% ไม่ต้องมานั่งตามแก้ตามเช็ดกันบางคนบอกทำไป 4-5 เดือนแม่งซีดแม่งพอง ก็ตามราคาครับผมบอกเลยนะครับถูกและดีไม่มีในโลก นะครับเดี๋ยวไปดูอีกคัน <coughs> G34 พี่วุฒิ ขัดสีแล้วนะ ประกอบให้หมดแล้วกว่าประกอบได้แทบตายเลย ยางเยิงของปลอมหมดเลย นะครับสั่งมานี่ไม่มีถูกสักอันเลยโมกันแหลกลานแต่ก็จบละ เดี๋ยวรอชิ้นนี้นิดนึงสั่งอยู่หายากมากเลย แผ่นรองมือเปิดใครมีบอกนะ มันจะเป็นชิ้นส่วนสีดำเล็กๆไม่ใช่ยางนะมันจะเป็นสีดำพลาสติกตรงนี้ หายากนิดนึงหาให้อยู่มีแล้วแหละเจ้าหนึ่งรอประมาณ2 อาทิตย์ตอนนี้ก็เริ่มขัดสีแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นเอวัสบูสี M5 สวยนะครับออกมาสวยแน่นอน นะครับ อันนี้ก็ทำกับเรารอบคัน มีชนหน้ามาด้วยชนข้างมาด้วยก็จัดทรงให้หมดแล้วนะครับ รถอุบัติเหตุนี่รอนิดหนึ่งเพราะว่าจัดทรงเนี่ย ใส่ประตูเนี่ยมันต้องให้เป๊ะถ้าไม่เป๊ะร่องก็ไม่สวยอีกนะครับก็ใช้เวลาหน่อยเสร็จละอาทิตย์นี้แน่นอนขัดสีแล้ว นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกวันพุธนะครับเรามาเจอกัน อัปเดตงานให้ดูอย่างนี้นะครับว่าเราโปร่งใสมากนะครับ ก็บางอู่ก็ไม่ให้ดูนะของผมให้ดูหมด หรือคุณอยากเข้ามาดูเองมาเลยนะครับมากินกาแฟคุยกันมีร้านกาแฟอยู่ นะครับมาล้างรถก็ได้นะครับผมมีร้านล้างรถอยู่ปากซอยล้างรถขัดเคลือบสีฟอกภายในติดฟิล์มเคลือบแก้วนะครับ คืออย่างนี้ ผมเป็น cosmetic รถแล้วกัน อะไรที่ทำให้รถสวยอ่ะผมทำหมด นะครับเรื่องของ body นะครับทำสีจัดทรง fitment fitting นะครับภายในแตกหักประกอบใหม่ทำหมดนะครับทำสวยขัดสีเคลือบเงาเคลือบแก้วสเปรย์ลงแว็กซ์ทำหมดติดฟิล์มนะครับ ก็ทำ ซักฟอกภายในทำหมดนะครับเข้ามาคุยกันนะครับ Chun Garage นะครับอยู่ราชพฤกษ์นะถนนราชพฤกษ์ก่อนเลี้ยวไปสวนชัยพฤกษ์ นะครับก็เข้ามาคุยกันได้เลยครับยินดีใครชอบรถเข้ามาคุยกัน นะครับเจอกันทุกวันพุธ พุธหน้าเจอกันต่อไปครับผม